จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 8 มีนาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า ทั้งสองรอบ ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนเราจะไปเบิ่งแนวทาง เราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้า ของนิเคอิที่เราให้ไปวันที่ 7 มีนาเนาะ ว่าผลทั้งสองรอบออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ รอบเช้าก็ให้ไปฟัน 2 วิ่งรูด 3 กับ 2 ผลที่ออกมาบนออก 623 ล่างออก 24 จ้ะ เฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งบนก่อน บนก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะ ก็ออก 23 แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็เข้าไป 23 กันตรงๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็แตกบนกันไป สำหรับล่างก็ออก 24 ก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูด 2 เนาะจ้ะ ก็ออก 24 เนาะ ก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะคือกันเนาะจ้ะเนาะ ก็แตกล่างกันไปคือกัน เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะ สำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ ได้เอาไปเป็นแนวทาง ได้หลายได้น้อยกันบ่ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าก็แตกกันไปเลยเนาะจ้ะ แล้วสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับผลรอบบ่าย ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟัน 7 วิ่งรูด 8 กับ 7 ผลที่ออกมาบนออก 141 ล่างออก 06 จ้ะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 8 มีนาเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 8 มีนาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ถึงสองรอบคือเก่าถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายก็มาเบิ่งแนวทางของรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจ้ะก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 77 78 79 70จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ 87 88 89 80จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่าย ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น5กับเด่น6ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้6กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้52 53 54 55จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้62 63 64 65จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอดชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 8 มีนากันไปแล้วเนาะจ้ะถึงสองรอบถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้ไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอลชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอลชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า